เราเข้ามาใน Squid Game Obby หรือเปล่า เป็นเกมอะไรเนี่ย
ขึ้นมาเร็ว
ซันเซ็ตอยู่ตรงนั้น
ทำไมแต่
เอ๊ะเรา checkpoint ได้เลยเหรอ
โดนปูนะ
เอ๊ะ เราเป็นตากล้องถ่ายกับคุณ Sunset08 ในเกมนี้ไอ้ นี่เพลงเขาร้องว่าอะไรนะ
ไม่รู้ เพื่อตก
เอ๊ะ
อ่ะ
เฮ้ยทุกคนดู
เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มันลอยอ่ะ
นั่นคือ โกโกวา
มาเร็ว
เอ๊ะ ไหนคุณซันเซ็ตล่ะ
โอ้
รอคุณซันเซ็ตขึ้นมาอยู่
ไม่อยู่ด้านบนอ่ะ
เอาเหรองั้นเราไปกันต่อเลย เอ๊ะ ทุกคนดู
อ้า
อะไรอะไร
ถ้ากวีมามันหันมานะ
เฮ้ยทำไมเพื่อนเป็นตัวนั้นน่ะ
โกโก้ว่ามันหันมานะ
เอ๊ะลองดูกัน
มันแสดงว่าต้องอยู่
เขามีของขวัญให้ด้วยเรากดรับแบบนี้
ถ้ากบ คุณแม่ดู มีโกโก้วาด้วย
ครับ เฮ้ยจริงด้วยตัวนั้นเหรอชุดเหลืองๆเหรอ
ไม่ดูคนนี้พี่ดูคนนี้พี่นี่
ไหนอะ
มันหันมาแล้วอ่ะ
แล้วคุณดีบีอยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะ เอ๊ะ คุณซันเซ็ตอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยมันกูได้มาแล้วอ่ะ
โอ้โหคุณซันเซ็ตไปไกลแล้วเรารีบตามไปกันค่ะ ว้าย เฮ้ย
โชคดี checkpoint
โอเค เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยเจอพวกใครเนี่ย เฮ้ยรีบไป อุ้ย
ถึงแล้ว
เอาแล้วไปวิ่งเลย
มาละ
เจอกันแล้ว
อุ๊ยขอโทษนะโกโกวา พอดีฉันเกือบตาย
เอ๊ะ เฮ้ย ทุกคน stop ไปวิ่ง
โอ้
RUN แปลว่าวิ่งค่ะ
ตาย
เอ๊ะ ดีนะเขา checkpoint เอ๊ะ ทุกคน เฮ้ย ไปขึ้นไปใหม่
อุ๊ยอันนั้นนาน ทำไมมัน
มาเลย
ดูจุด หยุด มาเลย
ไปเร็ว
จ้าก็ถูก เนี่ย จะรอดไหม
รอดสิ
เดี๋ยว โกโกวาหายไหม โกโกวาหายอ่ะ
ใช่โกโกวาหายไปแล้วเราวิ่งได้แล้ว
วิ่งไม่ชัวร์เลย
ใช่ไปกันเลย มี SP อยู่บนหัวอย่างนั้น ห้ามโดนเลเซอร์
B S
เอ๊ะ
เอื้อ ตกลงไปตาย
ว้า
ชิวกา
ดีนะเขามี checkpoint ให้เราอ่ะ
ยิงเจเจดีเกโก้ดีดีเกดาดีดา
คนคะเกมนี้น่ารักมากเลยค่ะ We are streamer ค่ะ Two Game ค่ะ This game are Roblox นั่นเอง ดูข้างล่างสิคะ นี่คือด่านที่เราขึ้นมา
คุณแม่ลองตกลงไปดู
เฮ้ย
คุณแม่ลองตกลงไปดูมัน
ดกลงไปแล้วเราก็ checkpoint เอ้ยเกมนี้เด็กเล่นได้สนุกเลยนะคะแนะนำนะคะทุกเกมที่พวกเราเล่นนะคะ KITTYMUCH ค่ะ and the Sunset Zero เองนะก็เป็นเหมือน
โดดไปเลย
Favorite Game นะคะ เล่นตามกันได้
มันคุยกับผู้คุมได้ไหม
ลองดูสิคุยกับผู้คุมเขาว่าไงอ่ะ
เดี๋ยว ที่นี่ไม่มีผู้คุมที่นี่ไม่มีผู้คุมผู้คุมอยู่ด้านล่าง
เอ๊ะ
ผู้คุมอยู่ด้านล่าง
เอ๊ะ
ผู้คุมอยู่ด้านล่างเลย
เอ๊ะ คุณซันเซ็ตเก่งอ่ะเนี่ย
ผู้คุมอยู่นั่น มาดูมันจะตกด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ที่ตก มาช่วยเล่น
เย้
ไหนลองดูคุณซันเซซิ ไม่เห็นจะยากเลย
แล้วก็แกล้งทำเป็นตกไปงั้นแหละ ใช่เปล่า
เออก็
ไปเลย
โอ้อันนี้
ไม่ยากเลย
โอ้ลูก
easy
ไม่หมด
โอเค
โชคดีไม่เข้าตา
โอ้ยจริงด้วย
ผู้ครูมา
ไหน
บอกว่าด่ามันจบเท่าไหร่อ่ะ
ต้องไปทางนู้น มี350 stage แน่
มัน
โหเยอะมาก
ผู้คุมอยู่ด้านหน้า ผู้คุมอยู่ด้านหน้า
เรารีบไปกันเถอะ
ผู้คุมครับ
ทางไหนจริง
ผู้คุมครับทาง
นี่ไง
ผู้คุมครับ
เนี่ยตัวใหญ่เลยผู้คุมเนี่ย
นายระวังตกถ้าตกคือ เริ่มใหม่เลยนะ
เอาแล้วผู้คุมเขาคุยกับคุณ
ถ้ นายถ้านายตกนายจะโดนปืนยิง
อย่างนั้นเชียวเหรอ มี350ด่านเลยอะตอนนี้พวกเรามา 35ด่านแล้ว
ไม่อยาก ถ้านั่นไงตกแล้ว
1%
โอ้ยโดนยิง
เฮ้ย เอาแล้ว
โอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันยิงอีกได้ไหม ไม่ได้อ๋อ
ผู้คุมเขาบอกเหรอ
ใช่ถ้ามันยิงอีกไม่น่ามันยิงได้ครั้งเดียว
เจอคุณซันเซ็ตแล้ว
ผู้คุมมันยิงได้ครั้งเดียวนะ จริงๆอ่ะ ในเกมผู้คุมยิงได้ครั้งเดียว
เราน่าจะถึง350ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก นี่ผู้คุมครับ ขอโดดขึ้นหัวผู้คุมได้ไหม
เอาแล้ว
ไม่โดด อย่า ถ้าโดดขึ้นหัวผู้คุมจะโดนยิงเหมือนกัน เอ๊ะ ก็ดีนี่ ดีก็ยิงมาเลย ยิงไม่เข้าผมกลัว ยิงไม่เข้าเอ๊ะ วม
นั่นคุณซันเซ็ตเขาคุยกับผู้คุมเนี่ย
มีให้แกะขนมไหม โอ้
ทุกคนรอฟัง
มีให้แกะขนมแล้วฉากจบมีไหมมี ฉากจบต้องไปโกโกวาของจริงแล้ว
อ๋อคุณซันเซ็ตอยากกินขนมเหรอคะ
ขนมโกโกวา
ขนมโกโก้วา
วันนั้นที่เล่นเล่นแม่เป็นผู้คุมอ่ะ เอ้ย
<laughs>
โอเค รีบ ผู้คุมไม่อยู่ ผู้คุมไม่อยู่ ช่วยรีวิวด้วย
อ้า คุณซันเซ็ตขึ้นมา
เกิดมาแล้ว ง่ายๆ
ง่ายๆ นี่ไงขนม
ผู้คุมครับ
คุณซันเซ็ต
ผู้คุมครับ ขนมในโกโก้วาของชิมมันอร่อยไหม
นั่นน่ะสิ
อร่อยอยู่แล้วแต่ถ้าทำหักจะโดนยิงเอา รู้
ไปกัน
แล้วนะครับ
รู้เรื่องนะคะ
รู้เรื่องเลยนะครับว่าต้องทำมาห้ามหักอ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะขนมโกโกวากินกัน
<laughs> คุณซันเซ็ตอยากกินขนมโกโกวา
ดิงก็ดิงก็ดีก็ดิงก็ดีก็ดี
เพื่อน
ดิงก็ดี
ห้ามชนกัน
ก็ดิงก็ดิงก็ดี
ผู้คุมมองอยู่นะ
ดิงก็ดิงก็ดี
เอาแล้ว
ก็ดิง ดิงก็ดิงดิงก็ดิงดิงดิงก็ดี
ผู้คุมในเกมนี้จะใส่สีแดงนะคะ ชุดอะ ซันเซ็ตอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ดิงก็ดิงก็ดีก็ดิงก็ดิงก็ดี
โอ้ยอยู่นั่นน่ะไปเลย
ดิงก็ดิงก็ดี ก็ดิงก็ดิงก็ดี
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวผู้คุม
ตามมาอย่างไว
ครับด่านกบ
เย้ย
ด่านโดดกระจกมันมีจริงแม่มีอยู่แล้ว
เฮ้ยไหน
ไม่
เขาว่ายังไง
อยากเล่นด่านโดดกระจกของจริงอะถ้าตกเราไปตายอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าตกเราไปตายจะทำยังไง
ไปรีบไปสิ
โอ้ยเฮ้
เอาแล้ว
ย
ไปกันเลย
ตกผู้คุมตกใจหมด ผู้คุมครับ ทำไมผู้คุมยืนบนอากาศได้เพราะผู้คุมอ่ะ
นั่นไง
จะมองไม่ทุกคนแล้วก็ใช้ปืนยิง
เขาหยุดคุยกับผู้คุมอยู่ <laughs>
วิ่ง เดี๋ยวแป๊บแป๊บ ว้า นั่นไงตกลงไปบน เกิดใหม่ แป๊บนึง ว้า มีทางเล็กจังผู้คุม ก็เพราะว่าเป็นด่านที่ยาก ไม่ใช่ easy obby ด้วยซ้ำยาก
ไหนคุณซันเซ็ตอยู่ตรงนั้น
เพราะผู้ คุมบอกว่าด่านที่ยาก
มัวแต่คุยกับผู้คุมอยู่นั่นแหละ รีบมา มีตั้ง350ด่านนะ
Oh my god
<laughs> มีเด็กรอเล่น Roblox กับไอนั่นเองนะคะ เวลาเขาเล่นเขาก็จะตื่นเต้นแบบนี้เลยนะ ขนาดคุณ Sunset 08ยังตื่นเต้นที่คุยกับไอทุกๆวันเลยนะ เอาค่ะ
350
Let be friend นะคะ
เอ้ยทางเล็ก
MYFAMY08 ค่ะ
ง่ายง่ายง่าย
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ้ยตก
เอ๊ะ
ช่วยด้วยดิบีตก อะ
ตกตรงไหน เขาอยู่ข้างหลังเนี่ย อ้าว คุณซันเซ็ตอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่
อ่ะตามมาตามมา เดี๋ยวลองไปตรงนี้ก่อนนะ ยากแน่เลยตรงนี้ เฮ้ย
คุณผู้คุมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณผู้คุม
คุณซันเซ็ตมาแล้ว
ด่าน 150ด่านแล้วเราจะไปถึงได้ไง
เอ๊ะ
วาร์ปไง วาร์ปไงใช้วาร์ปไง เป็นไง
เอ๊ะ
เป็นไง เป็นไงดีบีมีวิธีวาร์ปดีบีมีวิชา
เจอแล้ว
วาร์ป
วาร์ปเหรอ
มีวิชาการวาร์ปดีบีก็วาร์ปดีบีก็วาร์ปของจริงได้
เอาเลย
ดีบีก็วาร์ปของจริงได้แต่ดีบีไม่อยากโชว์ ดีบีกลัว
โอเค
เดี๋ยว ผู้คุมครับ
เอาอีกแล้ว คุยกับผู้คุมอีกแล้ว
ผู้คุมไม่อยู่
ไป
ว้าวว้าว
ไหนคะ
ช็อกโกแลตผู้คุม
เฮ้ย ไหน
อยู่ด้านบน
เฮ้ย โอ
ไม่ผู้คุมจะตายหรือเปล่า
้
ถ้าคุณ เดี๋ยว ทางสูงขึ้นแฮะ
มาแล้วค่ะ เฮ้ย เราเข้าด่านที่ 76 มาแล้ว
คุณผู้คุมทำไมทางเล็กจัง
กำลังจะไปแตะด่านที่ 77 นะคะ มีผู้คุมตลอดทางเลย คุณซันเซ็ตก็เลยแวะคุยด้วย
เดี๋ยวจะไปยังไงอะ
ตรงไป ง่ายมาก เราต้องกระโดด เป็นก้าวกระโดดของพวกเราค่ะ My Farmy 08 นะคะ ยินดีต้อนรับ Subscribe ใหม่ๆๆๆๆด้วย
นั่นไงผู้คุม นั่นไงผู้คุม
เฮ้ย นี่ไง
เหยียบได้ด้วย
จริงปะ
มาแกล้งเพื่อนกันมาแกล้งเพื่อนกัน
เราไป <laughs> เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แบ
นั่ ผู้คุมนี่
เดี๋ยว
ผู้คุม
ผู้คุมครับ
อย่าทำร้ายพวกเรา
อย่าทำอะไรพวกเรา
น่ะยืนคุยกับผู้คุมอีกแล้วนะคะดู
ไม่ ทำร้ายหรอกแต่ถ้านายขยับตอนที่โกโก้มามันหันมานานๆจะโดนยิง
โอเค
อยู่ด้านหน้ารีวี
91แล้วค่ะ
นี่จะ99แล้ว
<chuckles> 99มากกว่า91ค่ะ ไปพร้อมกันเลย <chuckles> ค่ะ
โอ้ว้าว
เราเจอสตรอเบอรี่อ่ะ
ผู้คุมครับ ด่านนี่รสสตรอเบอรี่เหรอเออใช่
นั่นไง
ผู้คุมบอกว่าใช่
มีลูกสตรอเบอรี่เป็นผลไม้นะ
จริง
สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่อร่อยมากค่ะ
ผู้คุมบอกว่า
บอกว่า
จริงๆผู้คุมอ่ะเป็นคนนะ อ๋อเป็นคนที่ใส่หน้ากาก
อ๋อเป็นคนแต่ว่าเขาใส่ชุดสวมหน้ากากอยู่เฉยๆ
ใช่แล้ว
จริงๆผู้คุมเนี่ยก็มีหัวใจใช่ไหมคะ
เขามีหัวใจ แต่ว่าเห็นในคลิปนึงที่เขาบอกว่า ผู้เล่นอ่ะก็สามารถยิงผู้คุมตายได้
เฮ้ย
ผู้เล่นก็สามารถยิงผู้คุมตายได้นะใช่ ผู้คุมบอกว่าใช่
อ๋อ
ใช่ แต่ตอนนี้ผู้คุมเป็นคนยิงไงโอ้ มาเร็วคิดมา
คิดซิมาดมาแล้ว อยู่ไหนอะ
คิดมาพอดีเอ๊ะ นี่มีด่าน99แล้วนะ
ใช่เลยด่าน90เอ๊ะ ต้อง checkpoint ด่าน99แล้ว
ทำไมเหยียบหัวรีบีอ่ะ
เหยียบได้ปะ เฮ้ย เอ๊ะเจอตัวนี้ ตัวนี้คือตัวอะไรอะ ตัวโกโกวาไง
โกชิพิยาสมิดา
พอแล้ว
หยุดหยุดหยุดมากบเข้ามาตัวจริงมาแล้ว
<chuckles> ตัวจริงเหรอ
ตัวจริงมาแล้ว
ไหน
จุด
อุ้ย
จานหนูก็
มีอะไรมีอะไรเอ้ยอย่าผลักกัน
นั่น
มาแล้ว
เฮ้ยจะนั่น
โกโกวามาแล้ว ทุกคนเอาแล้วอย่าเพิ่งกระโดดไปดิเอาเร็วเขาให้วิ่งแล้วอ้าย
ผู้คุมอย่ายิงผมที่โบส
มาแล้ว
อะไร เดี๋ยวแม่ตายอ่ะเดี๋ยวแม่ตาย
ไม่ตาย เฮ้ยเขาให้หยุดอยู่ อ้า
แค่เดิน
ไปเร็ว
แค่นิดเดียวเอง
เขาจับแล้วเนี่ย แต่ว่าเราจะรอดนะเขาก็จะไม่จับเรา <laughs>
จบ
เอ๊ะ รอคุณซันเซ็ตก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุดหยุด
จะทำอะไร
หยุด
ไปได้
เอาไปเลย
โอ๊ย
เอานั่นไง
โอ้ยก็แม่อะ บอกให้ไปดีก็ตาย
เอาเขาให้หยุดอยู่ stop
ไปได้
stop สิ
ไปได้
ไปไปไป
โอ้ยนี่บี ไปได้ ไปได้ แป๊บนึงนะ แป๊บ
108ด่านแล้วค่ะ go
แค่จะมีโดดเหยียบ
<laughs>
พอยอะ
อ๋อ
แค่จะโดดไปเหยียบ checkpoint
เร็ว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 เฮ้ยหยุดก่อน
ไม่ดีไปได้
ได้เหรอ
ได้ดิ
อ๋อ แต่ละหน้าจอเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ
แต่ละหน้าจอจะไม่เหมือนกัน
ใช่
ก็ดีเดินได้
ต้องหนึ่งแล้วค่ะ ไป
ผู้คุม
เจอผู้คุมอีกแล้ว
ไม่ฮะ นั่นไง
เย้
โกโกบาทีมาแล้ว
เฮ้ยหยุดก่อน
เอ๊ะทำไม
ไปได้ไปได้ไปเลย
ไปแล้วไปไหน ไปได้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  ไปได้ เอ้ย
Go go
ก็เยอะ
รอสัญญาณด้วยนะคะ
ตาย รถ
เอาแล้ว ไปวิ่ง
ขนาดดูอย่างเจ้านี้นะ
ไหนคุณซันเซ็ต
กำลัง ตามหลังไปอยู่
นั่งดีๆ
กำลังมัดเชือกอยู่
มาเร็ว go go go
โอ้ย
สูงมากๆเลย
ต้อง มีคน
ว้า
ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก่อน
เฮ้ยหยุด
ไปได้ เฮ้ย
ไปได้
โชคดีรอด มานี่บิ๊บ
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนนี้พี่ก็ เลดวายตามไป
stop แปลว่าหยุด ค่ะ
โอ้ดีก็ด่านก็ยากนี่ นั่นไงเห็นมาแล้วดีก็ อุ้ยเรารีวิวก่อน แต่ดูกระจก
<laughs>
เดี๋ยว รอรีวิวก่อนนะ
มาเลยมาเลย
อืด อืดแป๊บนึง รอดด้วย รอดด้วย
มาเลย
ผมก็ว่ามันรู้ว่าเราไม่ได้โดด มันรอดด้วยดู มันรอดด้วยนะ
ครับผม
คุณแม่ดู
เฮ้ยหยุด
มันรอดด้วย
อ๋อตรงทางสไลด์อ่ะเร็วๆรีบๆมา ชื่อเกมค่ะ
คนนี้ เล่นไวตามไป
<laughs>
คนนี้บีเป็นเด็กเลย รีไม้ อ่ะไป มันช้าอยู่แล้ว มันช้าอยู่แล้วมันเห็นไหมว่าช้า เอ้ย เอ้ยเอาผักไปบีตกเลย
ไป
ตก ว้า เล็ดไวตามไป เล็ดไว เล็ดไว ผู้คุมอ่ะ ฉันรักผู้คุมมากฉันรัก
<laughs>
หยุดเห็นคลิปหนึ่งที่เป็นแบบ เหยียบสุดๆโอ๊ยก็ได้
ไปเร็วรีบไป
มันจะบีไปไม่ได้ เฮ้ยโกโกวา ไป ไกลๆ
<laughs>
โกไปไกลๆเลย รีบมา เปลี่ยนแมปแล้ว
รอก่อน เร็วๆรีบมา รอได้ ไปเลย
แต่น้ำมันยาก
ว้าย
ไม่เหลือวีเอ
ไม่ยากหรอกคุณซันเซ็ตเล่นเก่งจะตายด่านนี้ง่ายๆนั่นไง
มันเหมือนกระจกครับ
ไปกันเถอะ
ยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายครับ
<laughs>
ผมอยากรีบไปอยู่ครับ รอที่พี่ก่อนนะ
ครับผม
พี่
<laughs>
พี่อยู่กับเช็ค
ดูสัญญาณด้วยสิ เออเขาห้ามอ้อนเขาให้เล่นเร็วๆอ้าวไอ้ อะไรกันเนี่ย ไอ้ ไปยังไงอะตรงเนี้ยยากแล้ว เอาเร็วๆตามมา เออ ทุกคน มาช่วยด้วย มีเด็กขี่หลังอยู่ คุณพี่ลงมา
ไม่รอดอยู่แล้ว
เร็ว Squid Game Tower ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะต้องถามคุณพีว่าตรงนี้เล่นยังไงอ่ะ
โอ้ก็
คุณพีตรงนี้ยากอ่ะ เฮ้ย
เราไม่นี่
เฮ้ย มา เร็วๆตรงนี้เล่นยากอ่ะต้องรอคุณพีก่อน
ก็เดินขอบมาใช่ไหม
ใช่เดินขอบตรงนั้นเลย เช็คพอยัง มาเลยมาเลยตรงนี้เล่นยังไง
เช็คไว้ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เล่นยังไง <laughs> มาแล้ว คุณซันเซ็ตเร็ว ไม่ อย่าพัก <laughs> ต้องโดนฟัดกลับตรงนี้แหละเด็กไม่ต้องเล่นแล้วเนี่ยโดนกอด นี่แน่โดนผู้คุมกอดแบบนี้ งำงำ
เก่งเลย
งำ งำ นี่แหละฟัดตอนนี้แหละ ไม่สนใจโกโกวาแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงไอ้อยากแกล้งกัน โกรธแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ คุณซันเซ็ตห้ามจับจอคนอื่นนี่ ไม่ เอาแล้ว เปลี่ยนเกมกันแล้วค่ะพอแล้วนะคะ มาเล่นกันเองนะตอนนี้ขอไปฟัดเด็กก่อน ย่า โดนนี่ โดนก่อน โดนกอด โดนกอด งาม งาม งามงามแกไม่เล่นแล้วมากอดเด็ก งาม งามงามโกโกวา โกโกวา งามงามงาม